เอาคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูรถโม่ปูนครับรีวิวรถโม่ปูนเลยนี่นี่พี่เขาเป็นเซียนพอดีเลยพี่เขามาดูสิบล้อผมให้เขาสอนให้ อันนี้คันเร่งป่ะ
คันเร่งครับคันเร่ง
อ่าคันเร่งอ่าคันเร่ง
คันเร่ง
อ๋อ
นี่ก็ปรับโม่
อันนี้นี่ปูน อันนี้เบรก อันนี้หมุนกลับด้าน
ครับ
อันนี้หมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง ปุ๊บอ๋อนี่เขาอยากให้หมุนเร็วเขาก็ตบเร็ว
แม่นแม่นครับ ตัวนี้มันจะหมุนออกครับประมาณ
อันนี้คือหมุนปล่อยปูนมันวะนี่
ครับ
เอออันนี้คือหมุนให้แต่มันปั่น
ครับ ตัวนี้
เออกันเทโกดังนี่เขาไปซื้อน้ำเขาเขาขายคิ้วจะบาทปูน
พันแปด
เอาพันแปดเขามาส่งนี่เขาก็เอาพันแปดที่เขาแหม่ มีอย่างบ่ มีปูนข้างอยู่ในหันบ่ เออบ่มี มันปั้นเอาอย่างออกมานี่ หนูสิ แสดงว่าไม่ต้องลองยากเลยขนาดพวกนี้มันยังออกมาได้เนี่ย แสดงว่าเขาไม่ต้องเอาเนี้ยเขาไปลองเนาะแต่ตามูนี่มันยังออกมาได้เนี่ย
พอมันเอาน้ำได้ได้
เอาน้ำขนาดว่ามันน้ำมันยังออกมาเหนียวถ้าน้ำที่เหลือเดี๋ยวมันออกมาเหมือนแล้วนี่
น้ำได้กับหมุนกับฟ้ามันออก ใช้ได้อยู่แบบนี้การล่ะ
เอาน้ำก็ใส่ได้ปะเนี่ย เอารถคันนี้เขาใส่อยู่เดี๋ยวมันคือมีน้ำ
โอ้มันยังใช้การอยู่ยังครบอยู่
มันมีมอเตอร์บ่เจ้าได้เปิดมอเตอร์ไปไอ้
แล้วครับ
มันมีมอเตอร์อยู่หันมอเตอร์ปั้นน้ำ
เวลาดูเข่า
มันมันเปิดจังไหนเบิ่งเบิ่งมอเตอร์เห็นไหม มอเตอร์นั่นน่ะมอเตอร์ปั้นน้ำ โอ้นี่สวิตช์อ่ะ
คิดว่าไหม
เอออีหลีวะเอาไว้ลอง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 ขีดบ้าง บ่ขีดไปทางหุ่นขีดไปทางไกลๆหุ่น ออกเลยออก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  โอ้ ใช้ได้ มันก็ดีแต่ว่ามาตรฐานวะ เอาของดีดินี่ไหม
เราบ่เคยมี เราบ่เคยเล่น เล่นรถหมู่นี้บ่เป็น
ของดีว่ะ น่ะออกมาหรอ
ผู้ใดมาก่อนก็ได้ของถูกบักคักเลยล่ะ
โอ้ใครมาก่อนได้ก่อนแต่ตอนเนี้ยรถโม่ล่ะเป็นพระเอกเลยตอนนี้มีแต่คนโทรมาจอง คือตอนนี้ถ้าเกิดผมรีวิวเขาพร้อมโอนตังเลยนะเนี่ยคนหนึ่งเจ้าหนึ่ง แต่เจ้าหนึ่งจะมาจากนครพนมจะมาจบทั้งสองอย่างเลย ทั้งโม่ทั้งรถตัก เขาออกอยู่ตัวนี้
มันไป
โอ้ออกอยู่ใส่ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อันนี้คือหมุนให้มันออก
อ๋อยังยัง
นี่พี่ไอ้เรามีรถปูน
โอ้มีแล้ว
อ๋อเจ๊เอา <laughs> มีรถปูนคือกัน
มาเลยรถทัวร์
เจ๊โอ้ อ๋อโชคดีจ้ะนี่มีมีคนบอกพอดีเลย ผมก็หนักใจอยู่ว่าผมจะไป control ยังไงทีแรกผมจะไป control แบบไหน เออแต่เนี่ยพี่เขามาบอกพอดีเลย บอกวิธีใช้ ตัวนี้จะเป็นตัวคันเร่งครับ ส่วนตัวมอเตอร์ นี่นะน้ำออกมาแล้วนี่ อ๋อนี่มันจะออกมาอย่างนี้ปูนก็จะออกมาตามน้ำเห็นปะ อ๋อ นี่ คือดีแต่ว่า เอามันเป็นรถที่เขาเจ้าใส่อยู่เด้แต่บ่ใส่มันบ่มีน้ำเด้ แม่นบ่
เออนี่รถมันยังรถมันยังใช้ได้
รถรถคันนี้บ่ได้จอดจากไฟแนนซ์ดอกรถคันนี้ต้องเป็นรถที่ใส่อยู่แล้วเพิ่นขายซื่อๆ
ใช้งานอยู่
เออรถใส่งานอยู่ มันคือรถสิบล้อรถสิบล้อคันนั้นมันมันจอดไฟแนนซ์ แล้วไอ้โตไอ้มอเตอร์สวิตช์ไอ้ไอ้น้ำก็
นี่ครับ
อ๋อตัวนี้คือมอเตอร์ที่ใช้ฉีดน้ำนะ อันนี้คือหมุนเดี๋ยวผมลองหมุนบ้างได้เด้อ อันนี้คือหมุนไปทางนี้ แล้วดึงมาทางนี้ ปุ๊บมันจะหมุนไปอีกทางหนึ่งอ๋อ นี่เบรกแล้ว เป็นได้ไงสภาพคุ้มราคาปะ
เขาซื้อเขาซื้อนะ
แต่ตอนเนี้ยผมยกหัวไม่ได้ ผมยกหัวไม่เป็น นี่ไอ้แล้วก็ยกบ่เป็นคือกัน ดับเครื่องก่อนไหมดับเครื่องก่อน มันดับจังไดบัดเนี่ยผมบอกไปที่ในโอตัวคุณตัวคุณตัวคุณขางผมมาไล่คุณได้ ทางใช่นั่นละผมว่ามันหันละ งั้นบ่
ว่าคือว่า
ล็อก ดับเกียร์ให้นะกันดับเกียร์ให้นะ ดับเกียร์ให้นะตัวนี้เป็นปั๊มสายนะตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาหา
ระบบแมนนวล
มันพอซื้อบ่สองแสนห้า ถามจากใจเจ้าเล่นเนี่ยเจ้าเป็นผู้มาเบิ่งนี่ แต่พี่
พ่อซื้ออยู่เลยครับ
ต้องบอกก่อนพี่เขาไม่ได้มาซื้อรถโม่พี่เขามาซื้อรถปูนเจ้าใส่เกียร์ว่างให้ผมไม่ไอ้นี่
ยังยังเลยครับ
ตี <laughs> วางยาไปอีกตั้งนาน
เอาแล้วเชื่อได้
ผมมันค่อยสตาร์ทรถไม่ค่อยนั่นอยู่ผมสตาร์ทไม่ค่อยขึ้นรถอยู่ ไหนไฮดรอลิกรั่วนิดหน่อยปะติ
ยศนะบอก โอ้ยก็เอาไหม
ตัวนี้ปั๊มปั๊มมันมันปะ โอ้มันก็อยู่ต่ำเถอะเนาะที่จริงนะ
ปั๊มปั๊มโยกมันแหล้ว
ถ้าเกิดรถคันนี้ติดนี่
โยกใส่โยกขวา
ถูเรื่อยๆเนาะถ้าติดลมมันปะถูปะ
ติดตอนหมู่แล้ว
อืมมันเตี้ย
อย่าให้มันตีนลมเลยครับมันได้พาโม่
พอคันติดลมเดี๋ยวผ้าโมกก็ปล่อยทีมรถแล้ว
ว่ามันแข็ง
อืม
โยกมันมันลมแล้วหมุนกับหมุนมาได้นะ
แคสซี่มันก็งามอยู่เดียวเนาะถือว่างามอยู่เดียวเนาะรถโม่เนาะมันบ่ บ่บวมบ่หยังปานใดเดิพอได้อยู่
ได้คิวสามคิวเหรอ
สองจุดห้าครับ
บ่ ต้องคิวหาที่
อัน เบิ้งให้ผมเนี่ยตัวยกหัวมันเฮ็ดจังได๋ถ้าทีมผมไปนี่ผมเฮ็ดบ่เป็นเลยดินี่
วิจัยเลย
มันก็คือออกมาเบิดแล้วนี่ ระบบพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดเลยระบบไฮดรอลิก
มันก็ดึงด้านออกมา
เออ
ตัวเปิดก่อนเปิดคอล็อกหัวมานะ
ต้องขออภัยนะผม
ตัวน้อยๆนั่นนะ
ผมยกหัวไม่เป็นจริงๆ ใครที่จะซื้อมายกเอาเด้อแต่ว่าเครื่องสตาร์ทง่ายแหละเอาง่ายๆรถ
อืม
การันตีจากไอ้แล้วก็มาจากสกลนครนี่เพิ่นมาเบิ่งสิบล้อเลย เพิ่นเลยว่าเพิ่นขับรถโม่เป็นอยู่ก็เลยเพิ่นมาลองให้
แต่ว่ายกหัวบ่เป็น
ยกหัวบ่เป็นนี่ปัญหานี่
ตัวแล้วมันตัดของแล้วมันก่อนล็อกมันพอดี
อืม นี่ครับสภาพ
ใช่
คือตอนเนี้ยมันจะมีพี่คนหนึ่งที่พร้อมที่จะโอนมัดจำเลยก็คือไม่ต้องมาดูขอแค่ว่าเพิ่นว่าจังซี่ดิขอแต่ว่าโม่มันหมุนได้รถสตาร์ทติดตำนั้นนอกจากอื่นเพิ่นสิไปเฮ็ดเอาเพิ่นว่า แต่ผมว่ามันไม่นั่นแหละมันใส่ได้เลยนี่เห็นบ่
มันพอซื้อโม่อันนี้มันบ่แม่นโม่โม่โซ่ถ้ามันเป็นโม่
แม่นมันเป็นโม่ไฮดรอลิกแล้วมันมันพอซื้อ
อันนี้ให้ปั๊มไฮดรอลิก
อ๋อคันเป็นโม่ไฮดรอลิกมันสิแพงติ
ระบบ อืม
อืม
ปกติโม่รุ่นเก่าๆมันสิเป็นโซ่ดึง
มันก็แห้ง
มันเป็นโซ่
เห็นบ่เออเป็นโซ่
ตัวนี้มันสิแห้งกว่านะครับเบิ่ง
โอ้โม่
ทั้งมันแห้งทั้งมันทันสมัยกว่าแหละ
ตอนนั้นตัวของเฮามันเป็นโม่
เอา
มันเป็นโม่โซ่อันนั้น
โซเนาะ โอ้ยเพื่อเพิ่นสิได้ทันใจ
คันเป็นผมมีความรู้ คันเป็นผมมีความรู้ผมขายแพงกว่านี้เด้ ผมขายเอากำไรหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนี่เพราะว่าถือว่า อ่าขึ้นรถสไลด์มาผมก็เฉลี่ยค่าสไลด์กับพี่เขาคนละครึ่งในหมื่นกว่าบาท
ผู้ใดที่เฮ็ดทางคอนกรีตรับเหมาเนาะพอดี
เสียดายเถอะวะ
สภาพมันยังเขียวอยู่
เสียดายเสียดายแต่ว่าถ้าผมมี
ระบบมันนะระบบมันได้
ถ้าผมมีความรู้เรื่องไอ้ว่าโมอันโซโมหยังสิผมสิได้กำไรอีกหมื่นสองหมื่นเพิ่มขึ้นอยู่ดีแม่นบ่
ได้
แต่นี่มันพูดออกกันออนไลน์ไปแล้วมันเปลี่ยนบ่ได้แล้วกษัตริย์ตัดแล้วบ่คืนคำได้เว้าไปแล้ว ก็ขายซ้ำเก่าล่ะมันสิดีบ่ดีก็ขายซ้ำเก่านี่แหละ อืมพอใจซ้ำนี่ก็ขายเอามาเบิ่งรถตักให้ได้บัดนี้ยกหัวบ่ได้บ่เป็นหยังเครื่องสตาร์ทติด ไอ้เจ้า เออมันมันดับยากมันดับยากไปว่าสิสตาร์ทให้ฟังเสียงมันหันได้ฟังแล้วล่ะ เอาเบิ่งรถโมเบิ่งรถตักให้เจ้าบาทเนี่ยผู้ฝีมือ้
โอ ยไป
สตาร์ทลองเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งเจ้าบาทเนี่ย
บ่เคยตัด โธ่ เอาแม่ก็แค่
ว่าผู้เฮ็ดเป็นเฮ็ดได้แน่ผมเฮ็ดบ่เป็น
ได้รถตัก
ตอนนี้มันเป็นรุ่นใหม่ก็รุ่นที่เขาเอาไปส่งอยู่อั่นกาญจนบุรีด้วยนี่
รถตักนี่รถตัก
รถจีนบ่
รถจีนครับยี่ห้อยังหรูไทย มีแต่หรูลงพื้นท่านแหละเคยได้ยิน แต่ผมจะบอกตำหนิรถคันนี้ยางมียิ้มอยู่จุดหนึ่งนี่ยางยิ้มนี่นั่น ยางมันยิ้มอันนี้บอกเรื่องจริงเลยผมไม่ให้ปิดดอกนี่
เหยียบคอนกรีตบ่
แม่นยางมันยิ้ม
รถยังใหม่อยู่เลยรถเนาะ
ห้าร้อยชั่วโมงยังใหม่อยู่ดิไอ้ลองสตาร์ทให้ผมมึงได้ไอ้
ห่วยมันบ่ได้ใส่หยัง
เออผมบายว่าเป็น
มีแอร์บ่
สภาพกิบเลยดินี่
เอ๋ยังยังมีอยู่สภาพสมต้องมี
มีแอร์เย็นแอร์เย็น ลองเปิดมึงด้วย อย่าว่าใส่เท่าน้องก็ใส่ละมัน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 เห็นบ่เป็น เบรกกิฟฟี่ดิ
รายการเบรกลม
โอ้เบรกกิฟฟี่พอนี้ ดิสเบรกดิสเบรกหน้าหลังบ่นี่
คันละสองแสน
เป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกไม่ใช่ดัมเบรกนั่น นั่นเป็นจานดิสเบรก
จะอยู่บนนาด้วยหลัง
เออก็แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวลองมึงก็ดู
ที่มีสมัย
ถอยหลังกับบ่บาดเจ็บหลายดอกรถไถดอกอยู่ทางหลัง
เกียร์มันอันนั้นบอกมันมีล็อกอันคืออันนั้นดีบ่
มันเป็นปอกแปกตีนี่อยู่ข้างหลังนี่ เฮ้ยมันก็ดู
ยังอย่างนั้นใช่
นี่แม่ปอกแปกบ่นี่ แม่นบ่
ฟิวอย่างอัน
โอ้ตัวดับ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 เครื่อง ติดไว้
เหยียบคาดก่อนมั้ง
อันนี้คันเร่งอ่ะ
อย่าเบรก
เออเหยียบคาด
ยืดสมัยอยู่
เอาเห็นว่าไอ้เห็นบ่ได้ผมสิเฮ็ดได้จี <laughs> บ่ได้ลองให้พี่น้องเบิ่งดอกคันมาเอารถผู้ใดเฮ็ดเป็นน่ะ ผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับเด้อ
เออเอารถได้ตี
ว่าสิเอามาตักขี้ดินออกจากในนี่ก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้เอา
โอ้ยใจสิขาดก่อนได้เนี่ยสิเด็ด
เออใจสิขาดก่อนเอาเห็นได้สิได้ลองจ่อย เนี่ยผมว่าสิส่วนขี้ดินอยู่ทั้งรถไถออกนี่ไหม ผมว่าจะตักดินกองเนี้ยออกไปข้างนอกเพื่อว่าจะ
เคยขับเอ้ยรถตัก
เอาลูกลังมาใส่
เอาไอ้นั่นแล้วขับลงมาได้ล่ะเราคือว่าถามเรา
ล็อกสตาร์ทจังได ถามไปถามไปนั่น
ว่าคนที่ว่าเอารถสไลด์มาส่งแหม
ผมว่ามันต้องเหยียบคาดว่ะ
ถ้าเด็กมือบ่
เบรกมือ
ไอ้เราก็ขับลงมาดีๆ
มันคาดเบรกมือดิ
เอ้า
หรือมันต้องดึงเบรกมือก่อนมันยังสิติด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนกัน
เกียร์บ่ว่างเกียร์บ่ว่างส่วนมากอะเกียร์บ่ว่าง
อย่าบ่ว่าง
จะได้เกียร์มันตัวนี้บ่
ไอ้เออเออนั่นละอันตัวอันคันเกียร์บ่ว่างมันบ่ติดที่คือรถไถ
เด้อเดินหน้าถอยหลัง
ลองดูดิ
ไฟมันขึ้นบ่
บ่ขึ้นครับ
เอา
แวดเบิด
มันสามันเปิดสวิตช์บ่ขึ้น
แบตเหมิดแบตเหมิด
เออแบตเมิดคือว่าดิ
เอาบัดเขาเจ้าใส่อันนั้นมามันก็ติด เพิ่นใส่รถสไลด์มาเพิ่นก็สตาร์ททีเดียวนี่
มีหมอแบตอยู่บ่ล่ะนี่
มีเอาจะว่าเถอะ
มันก็มีแต่เนาะ
เฮ้ย หมอแบบมันอยู่ซื่อเด้
ไอ้แล้วขับลงมาอยู่แหมเหมือนเก่าเนาะโอ้โหบ้านนะ
เขาสตาร์ทลงจากอันนั้นดีๆได้
เอาคือเปิดสวิตช์บ่ขึ้นซะ
เอา
มันมีตัวตัดบ่พอกแป๊กมัน
ตัวตัดปอกแป๊กแท้ๆเลยตัวต้องหาว่าปอกแป๊กอยู่ไส
อยู่ใส่น่ะ
ปอกแป๊กแท้ๆเลยค่ะมันไฟบ่ขึ้น
นี่เหรอวะเดี๋ยวเรา
ปอกแป๊กแท้ๆ
ก็ที่เปิดสวิตช์มันก็ต้องอีดแต่ก่อนแม่เนาะ
ปอกแป๊กอยู่ไสปอกแป๊กอยู่ไสนี่ก็บ่แม่นนี่ตัวดับเลย นี่ตัวดับ
อีดอีดอีดเอิดให้ได้ยินเสียงได้ไหม
ถ้าเขาเขาเปิดสวิตช์มันก็ขึ้นแน่นอน
เฮ้ยเอามือมันลงบ่สุดติ บ่แป๊กบ่ปักเนี่ยแสดงว่าบ่แป๊กแล้วเนี่ยมันต้องมีหม่องใดเสียงอยู่เจ้าหม่องล่ะ
ไฟบ่เข้า
อ่ะเกียร์ก็บ่ดัง
เอา
ไฟบ่เข้า
โอ้ยเนาะ พอเอ้ยน้องเห็นนี่มันสิได้ใส่เห็นนี่ มันก็บิดไปทางหน้าตัวกุญแจมันบิดไปทางหลังนี่ เอาบ่คือหรอกครับไอ้
คือหยังไงนี่
ไอ้เพิ่นมาเบิ่งเอารถผู้ใดอยากได้มาสตาร์ทเอารถเด้อผู้ใดเคยใส่
ผู้ใดสิเป็นเจ้าของหั่น
อืม ผู้ใดอยากได้มาสตาร์ทเอารถแต่ว่ามีเงื่อนไขต้องตักดินออกให้ผมก่อนนี่ ดินอยู่ดากรถแมคโครนี่ เอารถตักคันนี้ตักออกก่อน ตั้งใจว่าสิเอามาตักดินอยู่ในโกดังนี่แหละออกสิเอาลูกลังใส่แทนแบบนี้
ไม่ดีขึ้น เนาะ
สภาพดีปะ สองแสนห้าผมมาพอซื้อนะ
พอซื้ออยู่สำหรับผู้ที่มีกิจการ
เนาะเพิ่นขายมาพร้อมกันเนี่ยแหละกับรถปูน ขายมาพร้อมกันเนี่ยแหละ คือผมจะบอกให้ว่าคนที่ขายเขาก็จำใจขายคือกัน บ่มีผู้ใดขายรถราคาเท่านี้หรอกรถสภาพนี่ รถปูนเนี่ยข้างหน้าเหลือเสือเลยนะขายไป
ถ้าแม่นเอาเบรกมือ นั่นก่อนติมันช้าเบรกมือติ นะ ก็แต่ต้องเอาเบรกมือลงเด้
บ่โอ้เฮาเถินดึงเบรกมือไว้กินขึ้นไปไหม
ไปไปเบิ่งไหมดู
เอาเบรกมือลงบัดนี้ ตัวเก่ามันคือดึงเบรกมือขึ้นมันจะติด เนาะรถเนาะเออ
เบรกเขาเจ้าคือเอาขึ้นน่ะดึงกึกกึกสองเที่ย ก็ดึงเบรกมือขึ้นกึกกึก
เบรกมือขึ้นบ่สุดบ่จ้ะ
เขาเจ้าดึงจังซี่ไหม
ผม บ่แม่นตอนนี้ยางมันมีปอกแปกผุนอะไร
ไฟมันบ่เข้าเนาะ
ไฟมันบ่เข้า เปิดฝากระโปรงหลังก็เฮ็ดบ่เป็นบัดนี้อ้าวไปรถแต่ดูสภาพข้างนอกเอาเครื่องก็ติดดีอยู่ล่ะเขาขี่มาวันนี่
บ่แม่นเขาเจ้าเปิดสวิตช์ไว้มันเบิดแล้วบ่
เอาแต่ตอนขึ้นไปเขาเจ้าเปิดสวิตช์ไว้ดิ
แม่น
โว้ยคนขับมันบ่ มันดึงดับอยู่หั่นแล้วบ่ปิดสวิตช์
สิแม่นครับเพราะว่ามันผมมามันเปิดสวิตช์ไว้แล้วผมมาผมก็บิดสตาร์ทมันบ่ติดนะ
เอา อ่ามันบ่มีปาฏิหาริย์
ที่นี่มันคือเสียงจอดๆอยู่เนาะแม่นบ่ที่แรกนะบ่
บ่
มัน
มันมามาเปิดมันก็มันแก๊กเดียวเลยนะ
เออโอ้ยตายแล้วเขาเปิดสวิตช์ทิ้งไว้
ปกติเราต้องบิดมาแก๊กหนึ่งซะก่อนเนาะ
อันนี้เบรกกิฟฟี่ เบรกกิฟฟี่เดือนหน้าเดือนหลังมันเบิดละละไอ้แบตเบิดละ
ยก แกมันบ่ดังแต่บ่ดังก็สิแม่นตั่ว
แม่น ใช้บัดนี้แบตมันอยู่ไสบัดนี้
ข้างหลังสิแต่ก็เปิดบ่ได้พร้อมนะ
เอา เอาบาดนี้ จะจังไดอีก
เอาไป เอาออกบ่ได้แล้วเนี่ย
ตัวจังไดอีกหม้อแบตอยู่ไส ต้องเปิดฝากระโปรงขึ้นก่อนติ
ตาที่ทอดแล้ว
อยู่ทางหลังบ่คือทางหน้า แนวเปิดมันอยู่ไสนี่
มี มัน
เดี๋ยวมันบ่มี
บ่แม่นปุ่มแดงๆติไอ้
ไม่เคยมีได้รถอันนี้
ปุ่มแดงๆคักๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้มึง ผมเห็นปุ่มแดงๆมันสวิตช์นั่นดึงฝากระโปรงหลังเลยเลยนี่ เอา เอาโอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่สวิตช์มันน่ะ เขาต้องบิดไปนี่นั่นปอกแปกมันอีหลีนี่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วไฟแอร์ขึ้นเหรอ บิดสวิตช์สตาร์ทมึง นี่มันต้องบิดตัวนี้นี่นี่เห็นไหมนี่นี่บิดตัวนี้
โอ
นี่โอ้้ยเขาบอกเคยมีเนาะเอาสตาร์ทเบิ่งหัน
ด
นั่นี
หั่น
ไฟตาก็ออกดีอยู่
ไฟมันหมดก่อนได้ปิดสวิตช์
เอาปิดปิดสวิตช์ไฟ
ตัวใดไฟเลี้ยวนี่
ไฟตาไหนมันเป็นปุ่ม
สวิตช์หมุนพวงมาลัยมันนะ เห็นบ่
ไฟเลี้ยวอันไหนอ่ะ นี่ดิ
เออปิดแล้วมันแม่นละสวิตช์นั่นละ
เออ เอาสตาร์ท
ไฟตามัน
ฮะ
มันไฟตา
ไฟตาหมองไหน
ตามมึงเลยบัดนี้
ปิดไปอ่ะปิดแล้ว เอา เฮ้ยโอ้ยรถสตาร์ทดีๆอยู่ เปิดแอร์น้ำเปิดแอร์น้ำเปิดแอร์น้ำ เออเอาไปลองจวดมึง ลองให้ผมมึงเนี่ย แอร์เย็นปะ
เย็นเย็นเย็น
เออเย็นเย็นนะลอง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  เอา เครื่องดีๆอยู่นะเนี่ย เอาเอาตักตักรถเพราะนิ้วเอกออกก่อน <laughs> เอา ลองระบบ แต่ว่ายางมียิ้มอยู่นะครับยางต้องบอกก่อนว่ายางเส้นหนึ่ง เออ โอ้ยกขึ้นสูงบ้างด้วยมันได้ทำไหน มันได้จักองศา ยกขึ้นอีกก็ด้วยยกได้อีกปะ โอ้ป้ามันก็ได้สูงอยู่ด้วยล่ะ พวกน่ะ ได้ประมาณสี่เมตรอยู่ สี่ถึงห้าเมตรอยู่นี่ ได้ป่ะห้าเมตร ใส่สิบล้อได้เลยเหรอเนาะ ลองเดินหน้าให้เบ้างเนี่ย บัดนี้บ่ได้มาซื้อสิบล้อเนี่ยมาเล่นรถเนี่ยบัดนี้ <laughs> มวน <laughs> อ่ะดีแล้วที่มีพี่เขามาบอก เออเออมาแล้วมันอยากเรียนแล้วเอามือลงหน่อยๆเด้อ
โคตรดัง
มันจะปีนแล้ว เออเอาคือละบาดเนี่ย อ่า เออเบรกอยู่ดีอยู่ โอเคแล้วละ ลองเบิ่งลองไปลองมา ลองกลับรถให้เบิ่งแน่ขี่ไปกลับรถขี่ไปกลับรถ ขี่เลี้ยว เลี้ยวให้ดูหน่อย ก็สภาพดีนะครับเนี่ย ห้าร้อยชั่วโมง เอ๊ะมันบ่ทันเหมือนพี่เอ็มหรอกเนาะบางนี่เนาะ พี่เอ็มบริษัทยังเหลืออยู่ด้วยเนาะ เออ พีเอ็มบริษัทน่าจะเหลืออยู่นะ ห้าร้อยครับ
เออยังตั้งอยู่ครับสามพันชั่วโมงอยู่
เนาะนั่งกันหน่อยก็ต้องสองสามพันชั่วโมงนี่เนาะ มวนนี่บ่เนี่ยมวนนี่บ่ว่าอยากลงนี่บ่เนี่ยมวนนี่บ่เนี่ย ขายได้บ่ ขายได้บ่ราคานี่
โอ้ยจะได้อยู่ตัว
เนาะมันถูกอยู่เด้เนาะ
แต่ถ้าผมมีกิจการแนวตักเลยผมก็อยากได้อยู่
เนาะมันบ่แพงนี่เนาะมันบ่
เออมันพอตั้งอยู่
นี่แหละผมเลยว่าครับผมได้ของมาถือผมก็ขายตามถือ ที่จริงอ่ะถ้าถ้าเกิดพ่อค้ามืออาชีพเขาบ่ขายราคานี่เด้เนาะ นี่แหละถ้าพ่อเขาโทรมาด่าผมคือผมบอกว่าฟัง กันออกออนไลน์ไปแล้วมีคนโทรมาว่ารถมาขายรถตัดราคา
รถคันนี้ใหม่ๆผมให้ เตะล้าน
ผมไม่เออแมน แปะบ่แมนนี่หลายแสนอยู่ดิหาหกแสนอยู่ดิ
บ่
ผมไม่ถือว่าผมขายตัดราคาใครผมถือว่าผมให้โอกาสกับคนที่มาซื้อกับผมได้ไปต่อธุรกิจหรือว่าถ้าเป็นพ่อค้าก็เอาไปขายต่อได้แต่ว่ากับสิยากเยอะดอก เพราะว่ามันได้ออก YouTube ไปแล้วมันก็น่าจะมีคนดูเยอะ รู้ไทย S Y Z G ให้ เจ้ายกแขนไปเลย เจ้ายกแขนไปสูงๆเลยลองมึงว่ามันสิลงบ่ เอาระดับเครื่อง ยก
ยกแขนไว้เรา
ยกแขนไปสูงๆเลย
ให้
ผมสิลองมึงว่าสิลงบ่ เราก็ดับเครื่องไปเลยก็ได้ ยกไปเลย ยกไปสุดเลย เออเอาปากเอาปากมันอ้าไปน้ำ
ปากมันง่ายขึ้น
หงายขึ้น
อีกครั้งหนึง
เออหงายไปเลยเอาปากมันหงายไปเลย อ่านั่นแหละ
ง่ายขึ้นไปจะสุดง่ายขึ้นไปจะสุด สุดจะบอกเออสุดแล้ว
อ่าพอแล้วเสร็จแล้ว ผมอยากจะดูเหมือนกันว่ามันจะไอ้นี่ไหม มันจะลงไหมจอดอยู่ท่านี้เลย ดับเครื่องได้บ่ไร เสียงยังจอย
เอ๊ะ
ว่าแมนจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอยู่เป่าเธอ
เออมัน
ปิดแอร์อันปิดสวิตช์อันนั้นเลยไอ้สวิตช์ส้มๆอ่ะบิดกับขึ้น จะยกไว้ท่านี้เลยนะ
เอ้าบ้าติ
ยกไปเลยเพราะว่าเวลาลงมันก็บ่ถือยังดอก ผมจะดูว่าระบบไฮดรอลิกมันดีไหม
อันนั้นพัดลมตัวพัดลมมีแอร์บ่
ขนาดมีแอร์ก็ต้องมีพัดลมอีกนี่นะตัวละสามหมื่นบนนี้พัดลมจัวฟ้าน
หนาวบ่ อยากได้เด้เนาะ
<laughs> แอร์เย็นไหม แอร์แอร์เย็นปะ
หนาวแล้วครับหนาวหนาว
เอาไปตักที่ฝุ่นใส่น้ำ
หนาวจังไหนก็เฮียแตก แอร์เย็นอยู่เนี่ย
เฮียเฮียแตกงั้นครับเธอแรกเลยครับ
อ๋อโอ้ครับเทแรกเดี๋ยวนี้โอ้อันนี้บังคับขืนใจด้วยนี่ไหม <laughs> ดีแล้วครับเทแรกขนาดได้ขนาดนี้ ดีนะที่เราหาที่สตาร์ทเจอ ถือว่าสมราคาบ่ให้วิจารณ์ให้ฟังหน่อย สองแสนห้าหมื่นแปดพันบาท
สำหรับบ่เคยซื้อนะครับสำหรับคนบ่เคยซื้อนะก็พอฟังอยู่ดอก
อืม
แต่ว่ามืออาชีพเพิ่นก็บ่รู้นะว่าเพิ่นสิส่ำใด แต่ว่าสำหรับเฮาเฮาบ่เคย บ่เคยอั่น
ผมบ่รู้ดอกความรู้ในรถรุ่นนี้บ่มีเห็นแต่ว่ามันถูก
แต่มันมันเป็นตาใช้บ่เป็นตาใช้เฮาก็บ่รู้เนาะแต่ว่ามันราคามันพอฟังแหละ
อืม แม่นราคามันพอฟังผมก็ซื้อไว้นะผมบ่มีความรู้หยังดอกแต่ว่าราคาพอฟังก็ซื้อไว้
ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างซื้อไปบ่
คันนี้จะมีแค่ใบเขาเรียกว่าใบใบซื้อบริษัท ถ้าใครอยากได้ทะเบียนก็เอาใบนั่นน่ะไปปริ้นออกมาแล้วก็ เอาไปขึ้นทะเบียนได้ที่บริษัทอีกสามสามหมื่นกว่าบาทนี่แหละสามหมื่นห้า เพราะว่าเครื่องจักรกลหนักส่วนมากเขาสิบ่มีทะเบียนครับ มันจะเป็นเหมือนใบอินวอยนะ
เข้ามาคือเตาเตะใหม่
ตัวไหน
เข้าครับเปลี่ยน
เข้าตัวไหนมัน
โอ้เป็นหยังเนาะ
ขั้นหนึ่งเอาไปส่งอยู่กันน่ะเดิมดีคือกันแต่ว่าน่าจะเป็นรุ่นเก่ากว่าตัวนี้จักหน่อย
ถ้าเราเห็นคันนี้เราก็สิบ่อยากได้
ไป
มันขับเคลื่อนสี่ล้อได้อยู่บ่ได้นะ
ได้
ไหนมันก็ขับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ขับเคลื่อนสี่ล้อเด้มันเป็นเพลาดุมสี่ล้อเลยอัตโนมัติเลยเด้เนี่ย
เดี๋ยวนี่เข้าหน้า
มันบ่มีปลดออกมันบ่มีแต่สี่ล้อตลอดดิเนาะ มันขับเคลื่อนโดยเอาไฮดรอลิกเป็นตัวขับดิ
เออแต่ว่าตัวนี้นะมึงลงดิ
เออหรือว่าเพลา เป็นหยัง
ไอ้ตัวนี้มันนี่จังอันนี่จังห้อยแต้มไว้นะเพลามันนะ
ไอ้ตัวปอกมันซื้อมั้งปอกมัน
บ่
เออปอกจำปาซื้อ มันเป็นจำปาสวมกันเป็นปอกซื้อ คือรถไถแหละเป็นพลาสติกเป็นปอกวันนี้รุดออกวันนี้คุรีคุรีอยู่ อ้าวจากปาก จากปากพี่คนที่เขามาดูสิบล้อเขาก็บอกว่าพ่อซื้อทั้งรถปูนแหละ
ตักตักขี้งัวนะ
ขี่ง้อขี่ไก่เห็นปะเอาตักหินขายกันสิว่าได้ที่อาหินจะตักหินตักไส้นี่นะ
แต่ก่อนเพิ่นก็เอานี่ตัวบ่แม่นบ่
รู้ไทยนี่เต
บ่แม่นแม่งเอาแทรกเตอร์มาขุดหลุมแล้วดันลง
ดันลงแบบไหนเฮ็ดเอาเป็นหลุมตักปูนตักหินนะอืม
เด้อก็แก่บ่ดีเลย
รู้ไทยครับ
เหี้ยให้โคหายากแล้วติ
รถตักก็น่าจะมีคนซื้ออยู่รถปูนก็น่าจะเร็วกว่ารถตักเพราะว่าแต่ถ้าคนที่มาจากนครพนมมาพรุ่งนี้เขาจะเหมาสองคันเลยเพิ่นว่า ผมเพิ่นว่าเพิ่นสิมานอนคืนนี่แหละแต่ว่าคนที่เอาแน่ๆก็คือรีวิวให้ไปเบิ่งปุ๊บมือเนี่ย เอาเลยตอนนี้ เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังคันมันเหลือรถตักเพิ่นสิเอารถตักเพิ่นยังสิมาซื้อเพิ่นเป็นพ่อค้ามั้งแม่นบ่ คันคนบอกแบบนี้แต่เป็นพ่อค้าดิ อืมถ้าเป็นถ้าเป็นคนเอาไปใส่เขาน่าจะแบบอยากได้ทั้งสอง นี่น่าจะเป็นพ่อค้าราคาไปต่อได้ทุกคน ผมบอกเลยผมขายรถเนี่ยราคาไปต่อได้หมดแหละมาแพงก็ขายแพงมาถูกก็ขายถูกไอ้เรามาเบิ่งสิบล้อนี่เรามาคุ้มต่อผมอยู่นี่นี่บอกหลง <laughs> ผมก็บอกเหมือนกันนี่แหละผมได้มาจากหมองเดียวกันนี่แหละสุโขทัยนี่ ได้มาถูกก็ขายถูกได้มาแพงก็ว่าไปตามราคามัน บ่มีผู้ใดขายของขาดทุนดอกมันว่า หรือว่าสรุปกำไรขาดกำไรตีนบ่
ขาดกำไรล่ะครับ
<laughs> ขาดกำไรละ โอเคครับผมขอบคุณครับที่ให้การติดตามรับชมครับผมก็รีวิวได้แค่นี้นะ ผมไม่มีความรู้นะไม่มีความรู้ ผมไม่มีความรู้ว่าเฟืองอะไรเบรกกิฟเอ่อกิฟฟี่พอรู้อยู่อะไรอะไรเป็นอะไรไม่รู้นะแต่รู้ว่านี่แหละแค่นี้แหละนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ